ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้านะครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นอีซากิ TA 235นะครับพวงมาลัย power ระบบหาง manual ธรรมดานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของเดือนมกราคมพศ 2567 นะครับ FC จาก อำเภอพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ แต่ทำงานอยู่ที่เกาหลีนะครับ ซึ่งได้วิดีโอคอลคุยกับผมนะครับ แต่มาจำเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับอิซากิ TA 235นะครับพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ครับอยู่ที่ราคา แสนกว่าบาทนะครับ ติดตั้งใบมีดด้านหน้าเก็บสีกาบให้นะครับ โดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ติดใบด้านหน้าของอู่ชัยยศบ้านหมี่นะครับ แล้วโรตารี่ ตีดินของเก่าญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งกับผมนะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงครับ เป็นเจ้าของร้านนะครับ ตัดสินใจเองคุยราคาเองท่านไม่ต้องกลัวครับ ผมคุยง่ายนะครับ เพียงแค่ท่านโทรหาผมนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ นี่ครับมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับ สินค้าผมยังมีเยอะนะครับ นี่ครับ ยังมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไซส์เล็กตู้แอร์ก็มีนะครับ หรือ จำพวกตัวเล็กๆ สเปคไทยบางคนก็ติดต่อผมนะครับ แล้วอุปกรณ์ต่อพ่วงผมยังมีเยอะนะครับ นี่ครับ ช่วงปีใหม่มีราคาพิเศษกันนะครับของเรานะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ